สวัสดีครับนักเรียน วันนี้ครูนุกมากับ Aksorn on learn สำหรับวิชาคณิตศาสตร์ป .3 คาบนี้นะครับ เรามาเรียนกันต่อเกี่ยวกับการบวกจำนวน 3 จำนวนเข้าด้วยกันนะครับ เราได้ฝึกทำมาหลายคาบแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ การบวกจำนวน 3 จำนวนเข้าด้วยกันสำหรับคาบนี้นะครับ ครูอยากให้นักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .3 เล่ม 1 ของอักษรมาด้วยนะครับ เราจะได้ฝึกทำเพิ่มเติมในแบบหนังสือแบบฝึกหัดนะครับ ทบทวนกันสั้นๆครับ ถ้าเราจะบวกจำนวน 3 จำนวนเข้าด้วยกัน เราต้องบวกยังไงครับ เอาจำนวนไหนบวกกันก่อนก็ได้เป็นคู่แรกใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเอาผลลัพธ์ที่ได้ไปบวกกับจำนวนที่เหลือนะครับ ง่ายๆนะครับ เราได้ฝึกทำมาเยอะพอสมควรนะครับ นักเรียนอาจจะฝึกทำมาก่อนครูหรือกลับไปฝึกทบทวนที่บ้านมาแล้ว คาบนี้เรามาดูโจทย์ที่สนุกมากขึ้นนะครับ ไปกันเลยครับ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ป .3 เล่ม 1 ของอักษรหน้า 24 นะครับ มีแบบฝึกหัดโอ้โห 15 ข้อเลยนะครับ คาบนี้ครูจะพาทำข้อที่ เพิ่มทีละ 3 ใช่ไหมนะครับ ข้อที่ 3 ข้อที่ 6 ข้อที่ 9 ข้อที่ 12 และข้อที่ 15 นะครับ เริ่มที่ข้อแรกที่ครูจะพาทำนะครับ ข้อ 3 เลยนะครับ คำสั่งของแบบฝึกหัดนี้บอกว่าให้หาผลบวกของจำนวน 3 จำนวนในแต่ละข้อนะครับ แต่ละข้อก็จะมีจำนวนมาให้ 3 จำนวนครับนักเรียนแล้วก็เว้นที่เป็นเท่ากับ แล้วก็มีจุดๆๆๆให้นักเรียนเติมคำตอบอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นนะครับ ข้อแบบนี้นะครับ นักเรียนต้องไปทดข้างนอกนะครับ เพราะจำนวนมันค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมครับจำนวนเป็นหลักพันเป็นหลักหมื่นแล้วนะครับ นักเรียนก็ไปทดข้างนอกนะครับ นักเรียนจะทดในสมุดหรือทดในกระดาษทดก็ได้นะครับ เริ่มเลยนะครับ มีจำนวน 3จำนวนจะเอาจำนวนไหนบวกกันก่อน จำนวนไหนก็ได้ครับ นักเรียนเลือกเลยนะครับ ครูก็เลือกเลยเหมือนกัน ครูก็เลือกเอาจำนวนที่ 1 กับจำนวนที่ 2 ก็แล้วกันครับ เพราะว่ามันเป็นหลักพันไงครูเห็นว่าจำนวนที่3เนี่ยเป็นหลักหมื่น เอาจำนวนน้อยๆบวกกันมันรู้สึกว่าง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เลือกที่เราคิดว่ามันง่ายเลยครับ สุดท้ายเราต้องบวกให้ครบอยู่ดีนะครับ เขียนตัวตั้งครับ ครูก็มาทดข้างนอกครับ เขียนตัวตั้งเป็น 8,043 นะครับ บวกกับ 3,180 เห็นไหมครับ ครูจะต้องเขียนเลขโดดในแต่ละหลักให้ตรงกันนะครับ คราวนี้ก็บวกจากหลักหน่วยก่อนนะครับ บวกจากขวาไปซ้ายนะครับ3บวก0ได้3ครับ4บวก8ได้12 ใส่2ทด1 0บวก1ก็ได้1แล้วก็บวกตัวทดอีก1เป็น2ครับ8บวก3เป็น11หลักสุดท้ายนะครับนักเรียนก็ใส่11ได้เลยไม่ต้องทดแล้วเพราะว่าข้างหน้าไม่มีอะไรที่ต้องบวกกันแล้วนะครับ ได้คำตอบถึงแม้หลักพันบวกกันนะครับหลักพันกับหลักพันบวกกันเนี่ยได้จำนวนเป็นหมื่นนะครับก็ได้เป็นคำตอบนี้เอาคำตอบไปบวกกับจำนวนที่เหลือ คำตอบที่ได้คือ 11,223 เลขสวยเหมือนกันนะครับเนี่ย11223อะไรอย่างนี้เนาะนะครับบวกกันกับจำนวนที่เหลือครับ 13,969 เราก็จะบวกให้ครบทั้ง3จำนวนนะครับ3บวก9ได้12ครับใส่2ทด1นะครับ2บวก6ได้8ครับบวกทดอีก1เป็น9 2บวก9ได้11ใส่1ทด1ครับ1บวก3ได้4บวกตัวทดอีก1เป็น5ครับ1บวก1ได้2เสร็จแล้วเห็นไหมครับพอเราบวกครบทุกจำนวนแล้วก็เอาคำตอบมาเติมในที่ว่างที่แบบฝึกหัดเว้นไว้ให้นะครับ 25,000 อย่าลืมนะครับใส่เครื่องหมายจุลภาคแบบนี้ใส่คอมมาตรงนี้ด้วยนะครับ192เห็นไหมครับใส่คอมมาไว้เป็นการเว้นทุกๆ3จำนวนเพื่อให้เวลาเราอ่านได้ง่ายเราจะเห็นว่าหลักร้อยกับหลักพันมันแบ่งกันตรงไหนเราก็จะอ่านได้อย่างรวดเร็วนะครับ ข้อต่อไปข้อไหนครับ ข้อ6นะครับ3แล้วไปข้อ6เลยนะครับ ข้อ6ครับ 12,647 บวกกับ 13,589 บวกกับ 14,126 เอาจำนวนไหนบวกกันก่อนก็ได้นะครับถ้านักเรียนแบบลังเลอะไรอย่างเงี้ยครับคิดว่าเลือกยากนะครับนักเรียนก็บวกเรียงเลยเอาจำนวนที่1บวก2แล้วค่อยเอาไปบวกกับ3อะไรอย่างเงี้ยครับเอาจำนวนที่1บวกจำนวนที่2ครับ 12,647นะครับบวกกับ 13,589 ถ้านักเรียนคิดไม่ออกว่าจะเอาจำนวนไหนบวกกันก่อนถึงจะง่ายนักเรียนก็บวกเรียงไปเลยเพราะว่ายังไงเราต้องบวกครบทุกจำนวนอยู่แล้วนะครับ บวกที่หลักหน่วยก่อนครับ7บวก9ได้16ใส่6ทด1 4บวก8ได้12บวกตัวทดอีก1เป็น13ใส่3ทด1ครับ6บวก5ได้11ตัวทดอีก1เป็น12ใส่2ทด1 2บวก3เป็น5ตัวทดอีก1เป็น6ครับ1บวก1ได้2ได้คำตอบของคู่แรกมาแล้วนะครับเราก็เอาผลลัพธ์ที่ได้ไปบวกกับจำนวนที่เหลือผลลัพธ์ก็คือ 26,236 นะครับบวกกับจำนวนที่เหลือคือ 14,126 6บวก6ได้2นะครับได้12ใส่2ทด1 3บวก2เป็น5บวกตัวทดอีก1เป็น6ครับ2บวก1เป็น3 6บวก4เป็น10ใส่0ทด1 2บวก1เป็น3บวกทดอีก1เป็น4เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับง่ายมากครับตอบเอาคำตอบไปเขียนครับ 362นะครับ เหมือนเดิมเลยนะครับ จะยากกว่าแบบฝึกหัดที่แล้วแค่เราต้องเลือกจำนวนที่ต้องมาบวกกันเองว่าอยากบวกจำนวนไหนก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ไม่มีการเว้นที่ไว้ให้นะครับนักเรียนก็ต้องไปทดในกระดาษทดหรือไม่ก็ทำในสมุดนะครับ ข้อ9ครับ ข้อ9 11,762 บวกกับ 18,943 บวกกับ 25,605 นะครับถ้าครูเลือกแบบบวกจำนวนที่1กับจำนวนที่2ก่อนนะครับก็ตัวตั้งก็เป็น 11,762 ครับ บวกกับ 18,943 เขียนเลขโดดของแต่ละจำนวนให้ตรงกันนะครับแล้วก็บวกจากหลักหน่วยก่อน2บวก3ได้5ครับ6บวก4ได้10ใส่0ทด1 7บวก9ได้16บวกตัวทดอีก1เป็น17ใส่7ทด1 1บวก8ได้9บวกตัวทดอีก1เป็น10ก็ใส่0ทด1ครับ1บวก1ได้2บวกตัวทดอีก1เป็น3ได้ผลลัพธ์แล้วก็เอาไปบวกกับจำนวนที่เหลือครับ 30,705 บวกกับ 25,605 หลักหน่วยบวกกันครับ5บวก5ได้10ใส่0ทด1 0บวก0ได้0บวกตัวทดอีก1ก็เป็น1ครับ7บวก6ได้13ใส่3ทด1 0บวก5ได้5บวกตัวทดอีก1เป็น6 3บวก2ได้5เสร็จแล้วครับ 56,310หลายๆคนบวกเร็วกว่าครูแล้วนะครับถ้าบวกเร็วกว่าครูก็ดีมากเลยนะครับก็มาเช็คคำตอบกับครูด้วยว่าทำถูกหรือเปล่านะครับข้อต่อไปครับข้อ12ครับ 21,821 บวกกับ 22,567 แล้วก็บวกกับ 30,388 นะครับเราจะเห็นว่าไม่มีตัวไหนบวกกันแล้วลงท้ายด้วย10เลยเราก็บวกเลยนะครับอยากเลือกตัวไหนก่อนก็ไม่น่าจะต่างกันใช่ไหมนะครับครูก็เอาจำนวนที่1กับจำนวนที่2เหมือนเดิมนะครับ 21,821 บวกกับ 22,567 เขียนบวกและขีดเส้นใต้ด้วยนะครับ1บวก7ได้8ครับ2บวก6ก็ได้8 8บวก5ได้13ใส่3ทด1 1บวก2ได้3บวกตัวทดอีก1เป็น4ครับ2บวก2เป็น4เรียบร้อยเอาผลลัพธ์ที่ได้ 44,388ไปบวกกับจำนวนที่เหลือคือ 30,388 นะครับเห็นไหมเขียน2จำนวนนะครับให้เลขโดดในแต่ละหลักตรงกันแล้วก็บวกได้เลยครับ8บวก8เป็น16ใส่6ทด1 8บวก8เป็น16เหมือนกันนะครับบวกตัวทดอีก1เป็น17ใส่7ทด1 3บวก3เป็น6บวกตัวทดอีก1เป็น7ครับ4บวก0ได้4 4บวก3ได้7ได้คำตอบเรียบร้อยครับ 74,776นะครับ อีกข้อหนึ่งครับอีกข้อหนึ่งข้อ15นะครับข้อ15 24,123 บวกกับ 31,687 บวกกับ 36,950 นะครับ เห็นไหมครับเราบวกจำนวนไหนก่อนดีครับมี3บวก7รวมกันได้10นี่ก็ง่ายเลยนะครับเราเอาจำนวนที่รวมกันแล้วลงท้ายด้วย0เยอะๆเนี่ยนะครับยิ่งลงท้ายด้วย0เยอะเวลาไปบวกต่อยิ่งง่ายเพราะว่า0บวกอะไรได้ตัวเดิมใช่ไหมครับครูก็เลือกจำนวนที่1กับจำนวนที่2เลยครับ 24,123 บวกกับ 31,687 นะครับ เขียนจำนวนให้เลขโดดแต่ละหลักตรงกันแล้วก็บวกเลยครับหลักหน่วยบวกหลักหน่วย3บวก7ได้10ใส่0ทด1 2บวก8ได้10มีตัวทดด้วยก็รวมตัวทดด้วยเป็น11ใส่1ทด1ครับ1บวก6ได้7บวกตัวทดอีก1เป็น8 4บวก1เป็น5 2บวก3เป็น5นะครับ เสร็จแล้วเอาไปบวกกับจำนวนที่เหลือนะครับ 55,810 บวกกับ 36,950นะครับ0บวก0ได้0 1บวก5ได้6 8บวก9ได้17ใส่7ทด1 5บวก6ได้11บวกตัวทดอีก1เป็น12ใส่2ทด1 5บวก3เป็น8บวกตัวทดอีก1เป็น9นะครับข้อนี้ได้ถึง 92,760 เลยนะครับนักเรียนคนไหนไปทำในกระดาษทดนะครับหรือไปทำในสมุดนะครับอย่าลืมเอาคำตอบที่ได้กลับมาเติมในหนังสือแบบฝึกหัดด้วยนะครับ เราจะได้แบบรู้ว่าแบบฝึกหัดนี้เราเคยฝึกไปแล้วนะครับ ข้อที่เหลือที่ครูเว้นไว้นักเรียนกลับไปฝึกด้วยตัวเองนะครับจะได้เก่งๆขึ้นนะครับจะได้บวกเลขเร็วๆนะครับ ดูอีกแบบฝึกหัดหนึ่งครับจากหนังสือแบบฝึกหัดเช่นกันนะครับอยู่ที่หน้า 25นะครับ เป็นแบบฝึกหัดเกี่ยวกับหาผลรวมของราคาสิ่งของตามเงื่อนไขนะครับเราไปดูโจทย์กันนะครับโจทย์บอกว่าให้หาผลรวมของราคาสิ่งของตามเงื่อนไขที่กำหนดให้ก็มีรูปสิ่งของนะครับอยู่5อย่างมีตู้เสื้อผ้า มีราคามาให้นะครับ 15,750 บาทนะครับก็มีตู้เก็บของโต๊ะวางของโซฟาเตียงนอนนะครับเสร็จแล้วนะครับ ก็มีโจทย์มีคำสั่งมีเงื่อนไขในแต่ละข้อย่อยๆมาให้ เริ่มที่ข้อ1ครับข้อ1บอกว่าถ้าซื้อโซฟาโต๊ะวางของและตู้เก็บของ จะต้องจ่ายเงินกี่บาทซื้ออะไรบ้างนะครับโซฟาไหนเอ่ยโซฟาครับโซฟาอยู่นี่นะตัวสีแดงนะครับตู้เก็บของตัวนี้นะครับ แล้วก็ โต๊ะวางของครูอ่านสลับกันใช่ไหมเนี่ยโซฟาโต๊ะวางของโซฟาโต๊ะวางของแล้วก็ตู้เก็บของ3อย่างนะครับรวมให้ครบนะครับถามว่าจะต้องจ่ายเงินกี่บาท เวลาเราซื้อของนะครับเราจะต้องจ่ายเงินเท่าไหร่เราก็ต้องเอาราคาสินค้าราคาของของที่เราจะซื้อเนี่ยนะครับมาทำไมกันครับ มารวมกันใช่ไหมนะครับเราก็เอาราคาโซฟาครับก็คือ 22,900 บาทบวกกับราคาโต๊ะวางของ 2,990 บาท บวกกับ ราคาตู้เก็บของ 4,485 บาทนะครับรวมกันเนี่ยได้เท่าไหร่ใช่ไหมนะครับตอนที่เราคิดเราสามารถไปคิดในกระดาษทดได้นะครับเราไปทดข้างนอกว่ามันรวมกันได้เท่าไหร่เอาแต่คำตอบมาเขียนตรงช่องตอบก็พอ นะครับเพราะฉะนั้นครูก็เลือกเอาจำนวนไหนบวกกันก่อนก็ได้นะครับเห็นไหมครับมันมีจำนวนที่เป็นหมื่นกับจำนวนที่เป็นพันอยู่2จำนวนเอาจำนวนเป็นพันบวกกันก่อนแล้วกันเนาะจะได้ง่ายนะครับจำนวนมันน้อยกว่า ครูเลือกจำนวนนี้ กับจำนวนนี้นะครับราคาโต๊ะวางของกับตู้เก็บของก่อน ตัวตั้งก็คือ 2,990 บวกกับ 4,485 ไม่ว่าเราจะไปทำในกระดาษทดนะครับก็ต้องเขียนให้ เลขโดดในแต่ละหลักตรงกันนะครับเขียนให้เป็นระเบียบจะช่วยให้เราคิดเลขได้อย่างแม่นยำนะครับหลักหน่วยครับ0บวก5ได้5 9บวก8ได้17ใส่7ทด1 9บวก4ได้13บวกทดอีก1เป็น14ใส่4ทด1 2บวก4เป็น6บวกทดอีก1เป็น7ครับ ได้7,475เราจะเอา 7,475 ไปบวกกับ 22,900 นะครับเราอาจจะขีดเส้นใต้2เส้นแล้วไปตั้งใหม่ก็ได้หรือนะครับเพื่อความรวดเร็วเวลาทำในกระดาษทดนะครับ เราจำแบบฝึกหัดก่อนหน้านี้ได้ไหมครับเราสามารถทำไงครับ มาบวกต่อข้างล่างตรงนี้ได้เลย นะครับเอาจำนวนต่อไปนะครับที่จะบวกมาเขียนบวกต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ 22,900 นะครับ 22,900 มาบวกต่อได้เลยครับ โดยที่เขียนให้เลขโดดแต่ละหลักตรงกันด้วยนะครับหลักหมื่นเนี่ยในตัวตั้งไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นตัวบวกมีหลักหมื่นเลข2หลักหมื่นเนี่ยก็จะไม่มี เลขข้างบนมาตรงก็ไม่ต้องเป็นไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องกังวลอะไรเราบวกไปปกตินี่แหละนะครับ5บวก0ได้5ครับ7บวก0ได้7 4บวก9ได้13ใส่3ทด1ครับ7บวก2เป็น9บวกตัวทดอีก1เป็น10ใส่0ทด1เห็นไหมครับ2เนี่ยไม่มีตัวบวกก็คือจริงๆบวกกับ0นะครับเลข0ข้างหน้าของจำนวนเราไม่เขียนก็ได้นะครับ นะครับก็เป็น1บวก2 2บวก0ได้2ตัวทดอีก1เป็น3นะครับ ได้คำตอบเรียบร้อยนักเรียนก็คำตอบมาเขียนในช่องตอบครับ 30,375 อย่าลืมครับราคาสินค้าเขาถามว่ากี่บาทนักเรียนต้องตอบด้วยว่าเป็นบาทอย่างนี้นะครับมาตอบด้วยนะครับ ข้อต่อไปครับข้อ2ครับ ถ้าซื้อโต๊ะวางของ ตู้เสื้อผ้า และเตียงนอน นะครับ3อย่างนี้ต้องจ่ายเงินกี่บาทนะครับเราก็มาบวกกันเหมือนเดิมเลยนะครับนักเรียนก็เอาจำนวนราคาสินค้า3อย่างมาบวกกันเอาไหนบวกกันก่อนก็ได้ครับไม่ต้องเขียนประโยคสัญลักษณ์มาก่อนก็ได้แต่ก็บวก3จำนวนนี้เข้าด้วยกันเฉยๆนะครับครูเอาโต๊ะวางของกับเตียงนอนก่อนแล้วกันเอาเตียงนอนเป็นตัวตั้งแล้วกันครับเตียงนอนเป็นเลขหมื่นเนาะ 14,900 บวกกับ 2,990 ที่เป็นราคาของโต๊ะวางของ 2,990 นะครับขีดเส้นใต้1เส้นด้วยนะครับเราเขียนเลขโดดในแต่ละหลักตรงกันแล้วก็ขีดเส้นใต้เลยนะครับ0บวก0ได้0 0บวก9ได้9 9บวก9เป็น18ใส่8ทด1 4บวก2เป็น6บวกตัวทดอีก1เป็น7ครับ1ก็ไม่มีตัวบวกก็ดึงลงมาเลยนะครับเสร็จแล้วเราจะไปบวกต่อนะครับเราไม่ต้องไปตั้งใหม่นะครับเราบวกต่อได้เลยนะครับเหลือตู้เสื้อผ้าที่ยังไม่เอามารวมนะครับก็บวกกับราคาตู้เสื้อผ้า 15,750 ขีดเส้นใต้ครับ0บวก0ได้0 9บวก5ได้14ใส่4ทด1 8บวก7ได้15บวกตัวทดอีก1เป็น16ใส่6ทด1 7บวก5ได้12บวกตัวทดอีก1เป็น13ใส่3ทด1 1บวก1เป็น2บวกตัวทดอีก1เป็น3ครับ เสร็จแล้วนะครับก็ได้ราคาเป็น 33,640 บาท เรียบร้อยนะครับ ข้อต่อไปครับข้อ3โจทย์บอกว่าถ้าซื้อเตียงนอนนี่เตียงนอนนะครับตู้เสื้อผ้า ตู้เก็บของ3อย่างนี้ต้องจ่ายเงินกี่บาทนักเรียนก็เอาราคามารวมกันเหมือนเดิมใช่ไหมครับ เอาเริ่มจากเตียงนอนครับ 14,900 บาท เอาแต่จำนวนมานะครับบวกกับราคาของตู้เก็บของ 4,485 4,000 ต้องเขียนให้ตรงหลักพันของตัวตั้งนะครับ485 ต้องเขียนทุกหลักให้ตรงกันนะครับ0บวก5ได้5 0บวก8ได้8ครับ9บวก4เป็น13ใส่3ทด1 4บวก4เป็น8บวกทดอีก1เป็น9ครับ1ไม่มีตัวบวกดึงลงมาเลย ยังเหลือ ตู้เก็บ ตู้เสื้อผ้าที่ครูยังไม่ได้บวกนะครับเอาราคาตู้เสื้อผ้ามาบวกต่อ 35,750 นะครับบวกให้ครบทุกจำนวนนักเรียนถ้าเลือกจำนวนอื่นมาบวกกันก่อนก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้บวกครบทุกจำนวนนะครับคำตอบเราจะได้เท่ากัน5บวก0ได้5 8บวก5ได้13ใส่3ทด1 3บวก7ได้10ตัวทดอีก1เป็น11ใส่1ทด1 9บวก5ได้14บวกตัวทดอีก1เป็น15ใส่5ทด1 1บวก1ได้2บวกตัวทดอีก1เป็น3เสร็จแล้วครับ 35,135 อย่าลืมอะไรครับอย่าลืมบาทด้วยเพราะว่าเขาถามเป็นบาทใช่ไหมนะครับ ข้อ4ครับ ถ้าซื้อตู้เสื้อผ้านะครับโซฟา แล้วก็โต๊ะวางของ นะครับจะต้องจ่ายเงินกี่บาทครับตู้เสื้อผ้าโซฟาและโต๊ะวางของครูเอาตู้เสื้อผ้ากับโต๊ะวางของก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่าจำนวนมันน้อยอะไรเงี้ยครับครูก็เลือกอยากบวกอันไหนก่อนก็ได้ครับขอให้บวกให้ครบนะครับ ตู้เสื้อผ้าเป็นตัวตั้งของครูนะครับ 15,750 บาท บวกกับโต๊ะวางของครับ 2,990 บาท ขีดเส้นใต้ครับ0บวก0ได้0 5บวก9ได้14ใส่4ทด1 7บวก9ได้16ตัวทดอีก1เป็น17ใส่7ทด1 5บวก2เป็น7บวกตัวทดอีก1เป็น8ครับ1ไม่มีตัวบวกดึงลงมา บวกกับ ราคาสินค้าอีกชิ้นหนึ่งที่ยังไม่ได้มารวมนะครับ 22,900 นะครับราคาโซฟาที่ยังไม่ได้มารวม ขีดเส้นใต้ครับ0บวก0ได้0 4บวก0ได้4 7บวก9ได้16ใส่6ทด1 8บวก2เป็น10ตัวทดอีก1เป็น11ใส่1ทด1 1บวก2ได้3ตัวทดอีก1เป็น4ครับ เสร็จแล้วนะครับครบ3จำนวนก็มาเขียนคำตอบได้เลย 41,640 บาท นะครับ ข้อสุดท้ายครับข้อ5นะครับ ถ้าซื้อโซฟา เตียงนอนแล้วก็ตู้เสื้อผ้าต้องจ่ายเงินกี่บาท จำนวนเป็นหมื่นหมดเลยนะครับเอาจำนวนไหนก่อนก็ได้ครูเลือกเอาจำนวนที่ศูนย์ต่อท้ายเยอะๆแล้วกันนะครับโซฟากับเตียงนอนก่อนเลยนะครับโซฟาตัวตั้งคือ 22,900 นะครับ บวกกับเตียงนอน 14,900 สังเกตไหมครับราคาสินค้าชอบลงท้ายด้วยเลข9อะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับชอบมีเลข9ด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หลักหน่วยบวกกันก่อนครับ0บวก0ได้0 0บวก0ได้0ใช่ไหมครับถ้าเลือกจำนวนที่0ต่อท้ายเยอะๆมีเลข0เยอะๆมันบวกกันได้เร็วนะครับ9บวก9เป็น18ใส่8ทด1 2บวก4เป็น6บวกตัวทดอีก1เป็น7 2บวก1เป็น3ครับบวกกับจำนวนที่เหลือคือราคาตู้เสื้อผ้า 15,750 0บวก0ได้0 0บวก5ได้5 7บวก8ได้15ใส่5ทด1 7บวก5ได้12ตัวทดอีก1เป็น13ครับใส่3ทด1 3บวก1เป็น4ตัวทดอีก1เป็น5ครับ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้2เส้นนะครับเขียนคำตอบครับ 550 บาท นี่คือสถานการณ์คล้ายๆกับที่เราเจอบ่อยๆในชีวิตประจำวันเลยนะครับคือเราไปซื้อของนะครับอย่างน้อยๆทุกวันนักเรียนก็ซื้อขนมใช่ไหมครับเวลาซื้อขนมหลายๆชิ้นนักเรียนก็รวมราคาสินค้าเองเป็นการตรวจสอบว่าแม่ค้าคิดเงินถูกต้องหรือเปล่านะครับ คาบนี้ครูฝากไว้เท่านี้ครับเจอกันกับคณิตศาสตร์ ป.3 คาบหน้าครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education